ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 25 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมได้ตรงให้รองเอเวอร์ตันไปในราคา1ลูกนะครับและได้ย้ำเพิ่มอีก1ราคานะครับได้รองราคาครึ่งควบไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเอเวอร์ตันบุกมาชนะไปด้วยสกอร์1-0ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา14วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มเนี่ยบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดไม่ได้ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับบาร์เซโลนานะครับเชลซีอยู่อันดับที่2ของลีกอังกฤษนะครับส่วนบาร์เซโลนาก็อยู่อันดับที่2ของลีกสเปนเหมือนกันนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเชลซีเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเชลซี3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับ5นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่มาด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนา3นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดเหมือนกันนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์4-0นะครับฟอร์มก็ดูดีไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเชลซีจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีมอยเสส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส และก็จอเปโรนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาจะไม่บอบ 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยเฟมินโลเปส ลามินยามาล และก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นเชลซีเปิดราคามาต่อปปนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองบาร์เซโลนาไปในราคาปปนะครับยังมีขังนะครับฟันธงให้รองบาร์เซโลนาไปในราคาปปนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามในก่อน subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีประธานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ